สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องป้าอ้อยนทีทอง ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ครั้งแรกด้วยค่ะจระเข้ เริ่ม จระเข้นี่ครั้งแรกด้วยค่ะ
จระเข้ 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 อันนี้หั่นฝอยเห็นบ่
อืม
เออ หั่นฝอย ฉีกมาเนี่ย
ฉีกไม่เคย
ฉีกเอา
นี่ ตำแล้วก็โรยด้วยนะ
ฉีกอย่างนี้เหรอ
นี่ การเตรียมเครื่องนะคะที่เราจะผัดเผ็ดเนื้อ ชาละวัน มีพริกสดพริกแห้งนะคะ เราตำโขลกได้หมด แล้วก็จะมีพริกแกงไว้ลงผัดเวลาช่วงเราผัดนะคะ แต่เราจะ ต้องมาโขลก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ หอมแดงกระเทียมต่างๆที่เราเตรียมนะคะ แล้วก็จะโขลก ให้ พอหยาบๆนะคะ เราชอบเผ็ดเราก็ใส่พริกเยอะๆนะคะ แต่ว่าการผัดเผ็ดเนื้อชาละวันเนี่ย ควรจะรสจัดจ้านนะคะ ควรจะรสเผ็ด ถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็ เบาๆลงนะคะ โขลกให้หยาบๆนะคะ ให้ค่อนข้าง ไม่ละเอียดนะคะ ประมาณเราชอบนะ ให้เครื่อง เวลาเราผัดให้กลิ่นของเครื่องแกง เครื่องเทศต่างๆ หอม ตลบอบอวนนะคะ การผัดเนื้อชาละวันนะคะ เราต้อง ใส่เครื่องให้ถึง นะคะ ใส่เครื่องให้ถึง เช่น พริกไทยอ่อนนะคะ ควรจะมีนะคะ พริกไทยอ่อน แล้วก็หาก็เตรียมเนาะ ใบกะเพราใช้ได้หมดนะคะ ใบยี่หร่านะคะ อันนี้เราก็ ตอนนี้เราก็มีไว้ มีพอที่จะทำให้รสชาติการผัดเนื้อชาละวันของเรา มีรสชาติที่อร่อย เป็นครั้งแรกที่ ได้ลิ้มลองนะคะ ได้ชิมนะคะ ตอนนี้เราก็ลงผัดนะคะ ผัดเครื่องให้หอมเลยนะคะ ตอนนี้เป็นที่นิยมแล้วนะคะ เนื้อจระเข้หรือเนื้อชาละวัน เป็นเนื้อที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ตอนนี้ก็กำลังนิยม พอผัดเครื่องให้หอมนะคะ เราก็ลงเอาเนื้อชาละวันเราลงผัดเลยนะคะ ผัดคลุกเคล้านะคะ ด้วยไฟค่อนข้างจะ ปานกลางถึงแรงนิดๆนะคะ ผัดไปเรื่อยนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นเครื่องเราจะไหม้นะคะ เครื่องเราจะมีกลิ่นไหม้ ฉะนั้นเราต้อง ผัดไป คลุกเคล้าไปตลอดนะคะ ดูสีสันเป็นไงคะ สีสันก็โอเคใช้ได้เนาะ พอดีวันนี้ทานกันหลายๆคนก็จะมีคนทั้งทานเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคะ ก็เลยเอากลางๆเนาะ แต่ก็คิดว่าค่อนข้างจะออกเผ็ดนิดนึงนะคะ ก็ปรุงรสชาติก็อันเป็นอันเสร็จนะคะ ปรุงรสชาติตามชอบใส่ใบยี่หร่าพริกไทยอ่อน โรยเข้าไป ก็เสร็จแล้ว เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ สีสันสวยงาม